ไทรอยด์จะมีแบบไทรอยด์สูงนะคะกับไทรอยด์ต่ำไทรอยด์สูงคือการเผาผลาญที่แรงเกินไปนะคะธาตุไฟมันสูงนะพูดภาษาแพทย์แผนไทยคือธาตุไฟสูงมีความร้อนในตัวสูงนะคะส่วนมากจะร้อนวูบวาบตามตัวตัวผอมใจสั่นเป็นแพนิคนะคะอันนี้คือไทรอยด์ผอมหนังจะติดกระดูกเหมือนเผาผลาญอยู่ตลอดเวลาตัวร้อนอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไทรอยด์ต่ำนะคะไทรอยด์ต่ำเนี่ยคือไฟหรือความร้อนต่ำทำให้ตัวมันเย็นท้องมันอืดดูลักษณะกายภาพทั่วไปคือจะเป็นคนอ้วนตัวมันบวมคือธาตุน้ำมันสูงอะค่ะ ธาตุน้ำมันสูงก็จะมีน้ำในตัวสูงนะคะน้ำจากเสมหะน้ำจากไขมันน้ำจากน้ำตาลนะการเบิร์นการเผาผลาญไม่ดีนะคะแบบนี้แก้ยังไงสองตัวเนี่ย มันมันเป็นลักษณะธาตุที่เสียสมดุลคนความร้อนสูงทำยังไงงดการทานพริกงดทานอาหารเสริมที่ทำให้ตัวร้อนเช่นอะไรบ้างวิตามินซีนะคะมันเป็นกรดสารสกัดเข้มข้นมันจะทำให้ตัวร้อนคนผอมกินไม่ได้ คอลลาเจนเหมือนกันเป็นโปรตีนจากปลาทะเลกินเยอะทำให้ผิวพรรณดีก็จริงแต่ว่าคนผอมเนี่ยไฟมันสูงโปรตีนเข้าไปในตัวเยอะเกินไปยิ่งเป็นสารสกัดโปรตีนทำให้ตัวร้อนเนาะก็ลดไปก่อนวิตามินซียาบำรุงเลือดยาบำรุงเลือดยิ่งร้อนนะไม่ใช่ว่าดีนะถ้าคนปกติสมดุลร่างกายปกติโอเคกินยาบำรุงบำรุงเลือดได้แต่ถ้าใครร้อนๆตัวร้อนๆเนี่ยไปกินยาบำรุงเลือดทำให้ผิวแห้งเยอะกว่าเดิมตัวร้อนเยอะกว่าเดิมเนาะ ของหวานอะไรเผ็ดจัดเนี่ยก็ต้องงดด้วยแล้วพยายามดื่มน้ำเยอะๆหน่อยนะคะดื่มน้ำบ่อยๆหน่อยต่อมาคือไทรอยด์ต่ำนะคะไทรอยด์ต่ำก็คือลักษณะอ้วนก็ลดการทานน้ำนิดนึงให้มันพอดีไม่ให้มันอืดหรือบวมของหวานๆจัดๆแล้วพวกแป้งน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะมันจะกระตุ้นหรือพวกน้ำเย็นนะคะดังนั้นคนไฟย่อยต่ำหรือไทรอยด์ต่ำเนี่ยงดกินน้ำแข็งน้ำเย็นหลังอาหารแล้วก็งดนมวัวไปเลยเพราะมันจะทำให้ท้องเราอืดเยอะกว่าเดิมนะคะพออืดเยอะกว่าเดิมไฟย่อยไม่ดีก็จะอ้วนการย่อยอาหารที่ดีการย่อยอาหารที่สมบูรณ์นะคะจะทำให้ตัวเรามีการเผาผลาญดีก็คืออาจะไม่อ้วนนะคะอันนี้คือคือแค่ร่างกายเสียสมดุลแค่นั้นเองนะคะแล้วก็กินภู่หลานได้เลยเพื่อปรับสมดุลร่างกายให้มันเป็นกลางนะคะก็แนะนำนะคะชาภู่หลานถามว่าไทรอยด์สูงกินได้ไหมได้ไทรอยด์ต่ำก็กินได้นะคะ